Hang out, let's go.
รถนอน Commuter ไอเดียการทำรถตู้ Camper Van สำหรับผู้เริ่มต้น มโนภาพสำหรับคนเดินทาง โปรดกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ มโนภาพสำหรับคนเดินทางในแบบนี้ เราใช้โครงสร้างของรถตู้ Toyota Commuter ซึ่งเป็นรถยนต์ Toyota ไฮเอซรุ่นที่ ห้า ที่มีความนิยมกันมาอย่างยาวนานตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาทำการออกแบบจัดวางงอเป็นรถนอน Camper Van ไว้เป็นแนวทางสำหรับผู้เริ่มต้นโดยเน้นให้สามารถทำการสร้างได้ง่ายและดัดแปลงตัวรถให้น้อยที่สุด แนวทางนี้สามารถนำไปใช้ได้กับรถตู้ยี่ห้ออื่นที่มีขนาดมิติใกล้เคียงกันได้ด้วยเช่นกัน พื้นภายในของ Camper Van ปูด้วยไม้อัดกันน้ำความหนา ยี่สิบ มิลลิเมตรแล้วกรุทับด้วยกระเบื้องยาง เอส พี ซี ที่ผลิตจากวัสดุคอมโพสิตที่เคลือบชั้นกันรอยขีดข่วนและกันน้ำ ด้านหลังเบาะนั่งมีชุดตู้สำหรับเก็บสัมภาระ ระบบไฟโซลาร์เซลล์และแบตเตอรี่ ตู้กลางเป็นตู้เตี้ยสำหรับให้สามารถข้ามมาทางด้านหลังได้ โครงสร้างเหล็กใช้เหล็กกล่องขนาดหนึ่งนิ้วเชื่อมยึดกันแบ่งออกเป็นสองชุด โครงเหล็กมีขนาดมิติความยาว สองร้อย เซนติเมตร ความลึก สี่สิบห้า เซนติเมตร และความสูง สี่สิบห้า เซนติเมตร ยึดฐานโครงเหล็กด้วยเหล็กฉากขนาดหนึ่งนิ้วจำนวนสี่ฐาน ช่องกลางระหว่างเหล็กฉากทั้งสองชุดใช้สำหรับวางไม้พื้นเตียงกว้าง หกสิบ เซนติเมตร ใช้แผ่นไม้ความหนา ยี่สิบ มิลลิเมตรวางบนโครงเหล็กทั้งสองชุด แผ่นไม้จะยื่นออกมาทางด้านข้างรถแผ่นละ ห้า เซนติเมตร ยึดแผงไม้ตามแบบ design เข้ากับโครงเหล็กทั้งสองชุด ยึดชุดเคาน์เตอร์เข้ากับชุดตู้ด้านหลังเบาะนั่งและชุดโครงเหล็ก ช่องวางตู้เย็นมินิบาร์ขนาดความจุ แปดสิบ ลิตร ช่องเก็บสุขภัณฑ์เคลื่อนที่ ลิ้นชักเก็บของสองชั้น ท็อปเคาน์เตอร์มีช่องวางเตาอบไมโครเวฟ และมีช่องใส่ของขนาดเล็กที่ด้านบนท็อป ที่ท็อปเคาน์เตอร์ติดตั้งเต้ารับไฟฟ้าและเต้ารับ ยู เอส บี เอาไว้หนึ่งจุด ด้านบนของชุดเตียงนอนจะติดตั้งเต้ารับไฟฟ้าและเต้ารับ ยู เอส บี ไว้ด้านละสองจุดรวมทั้งหมดสี่จุด ชุดโต๊ะรับประทานอาหารใช้ขารับท็อปโต๊ะแบบยึดที่พื้นซึ่งสามารถปรับระดับและถอดแยกชิ้นได้ โดยยึดขารับท็อปเข้ากับท็อปโต๊ะขนาดความกว้าง หกสิบ เซนติเมตร ความยาว หนึ่งร้อย เซนติเมตร ความหนา ยี่สิบ มิลลิเมตร ที่มุมท็อปโต๊ะทั้งสี่มุมให้ทำการตัดมุมโค้งเพื่อลบเหลี่ยมมุมของโต๊ะ การปรับเปลี่ยนเป็นเตียงนอนด้วยการลดระดับของท็อปโต๊ะลงมาให้วางพาดกับเหล็กฉากวางไม้พื้นเตียงส่วนที่เหลืออีกสองแผ่น ปรับเบาะนั่งและเบาะพิงลงมาเป็นที่นอนเราสามารถใช้ที่นอนปิกนิกหรือที่นอนลมขนาด ห้า ฟุต ซึ่งเป็นขนาดมาตรฐานมาใช้งานเพิ่มเติมเข้ากับเตียงชุดนี้ได้บริเวณใกล้ประตูบานเลื่อนของรถจะมีท็อปเสริมที่สามารถกางออกมาใช้งานและพับเก็บได้จำนวนสองชุด ที่ด้านท้ายรถมีท็อปเสริมอีกจำนวนสองชุด ชุดแรกเป็นท็อปสำหรับวางเตาแก๊สปิกนิก อีกชุดหนึ่งจะติดตั้งซิงค์แบบพับได้เอาไว้สำหรับล้างถ้วยล้างชามสกายไลท์ด้านบนหลังคาสามารถเปิดปิดได้ สำหรับไว้ใช้ระบายอากาศร้อนออกจากตัวรถและใช้รับแสงธรรมชาติ กรณีที่ไปจอดนอนในสถานที่ซึ่งต้องการความปลอดภัยสูง ให้ทำการติดตั้งมุ้งกันยุงกันแมลงที่ด้านท้ายรถแล้วเปิดบานประตูด้านท้ายรถแง้มไว้เพียงเล็กน้อยเพื่อให้อากาศเข้าได้ แล้วให้ทำตัวล็อกแบบ ดี ไอ วาย เวลาที่เปิดบานท้ายรถแง้มไว้เพื่อไม่ให้ผู้อื่นสามารถเปิดได้จากภายนอก การระบายอากาศในลักษณะนี้ยังช่วยให้ภายในรถมีความเย็นสบายเนื่องจากบานท้ายรถที่แง้มไว้จะรับอากาศเย็นเข้ามาภายในรถและระบายอากาศร้อนออกทางสกายไลท์ด้านบนหลังคา การพักแรมในสถานที่ปลอดภัยเช่นในเขตอุทยานหรือลานกางเต็นท์ซึ่งเราสามารถที่จะเปิดประตูบานเลื่อนค้างไว้ได้ก็ให้ทำการติดตั้งมุ้งกันยุงกันแมลงแบบแถบแม่เหล็กที่ประตูบานเลื่อนเพื่อช่วยให้อากาศถ่ายเทได้อย่างโปร่งโล่งมากยิ่งขึ้น ที่ด้านท้ายรถก็สามารถที่จะเปิดบานประตูด้านท้ายรถค้างไว้โดยติดตั้งมุ้งกันยุงกันแมลงแบบแถบแม่เหล็กไว้ให้อากาศถ่ายเทได้เช่นกัน เราสามารถจัดทำเต็นท์ท้ายรถมาครอบทับกับบานประตูท้ายรถที่เปิดค้างไว้ก็จะได้ห้องเสริมที่ด้านท้ายรถเอาไว้ใช้เป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า ห้องสุขา หรือว่าห้องอาบน้ำได้ ชี้เป้าส่วนประกอบ สำหรับส่วนประกอบบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับมโนภาพสำหรับคนเดินทางในคลิปนี้อย่างเช่นขารับท็อปโต๊ะปรับระดับได้ ฉากรับท็อปแบบพับได้ สกายไลท์ vent cover สำหรับระบายอากาศหลังคา ตู้เย็นมินิบาร์ หรือว่ามุ้งแม่เหล็กสำหรับรถตู้เราจะทำการชี้เป้าด้วยการวางลิงก์ไว้ให้ในรายละเอียดของคลิปนี้ เพลย์ลิสต์มโนภาพสำหรับคนเดินทาง นอกจากคลิปนี้แล้วเราก็ยังมีไอเดียต่างๆที่น่าสนใจสำหรับนักเดินทางมารวบรวมเอาไว้ในเพลย์ลิสต์ที่มีชื่อว่า มโนภาพสำหรับคนเดินทางซึ่งท่านจะสามารถรับชมไอเดียต่างๆได้จากเพลย์ลิสต์นี้หรือสามารถที่จะกดลิงก์ด้านบนเพื่อเข้าสู่เพลย์ลิสต์นี้ได้ทันที ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม โปรดอย่าลืมกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ